คือเราเดินมาถึงจุดเนี่ยคำว่าต่อผุดเนี่ย เรากำลังเห็นว่า ประชาชนเนี่ยต้องสู้กับ คนหน้าด้าน
อืม
กับคนขี้โกง ที่ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักอิ่ม หิวตลอดเวลา
อืม ทั้งที่ก็กินเยอะแล้วนะ <chuckles>
อาหารรอบตัวอยู่แล้วแต่ว่ายังหิว ยังจะต้องหา ของคำว่าไม่รู้จักพอ เป็นคนก็เรียกว่าท้องคลาบ ใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ ก็ไม่อิ่มสักที เพราะฉะนั้นคำว่ารวยแล้วไม่โกงเนี่ย มันไม่มี
ค่ะ
ความหน้าด้านก็คือว่าจะพูดอย่าง จะพูดว่ารักชาติขณะเดียวก็จะขายชาติ
อืม
และก็ทำลายชาติ เวลาได้มีโอกาสพูดก็บอกว่านี่คือการแสดงออกซึ่งความรักชาติ จนน้ำลายไหลไปตามๆกัน คนหน้าด้านเหล่านี้ มักจะมีอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องราว ผมเองก็เห็นว่า ถ้าคนที่มีหน้าที่ที่มีความรักชาติบ้านเมือง ซึ่งเวลานี้ก็เห็นการขยับตัว ตามลำดับ ผมเนี่ยนะครับ ก็อยากจะบอกสื่อความไปยังคุณทักษิณว่า ถ้ามีความเชื่อ ว่าไม่ต้องการติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย ให้วางแผนหนีตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะครั้งนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์น้ำยา ชุดที่ประกบติดตามเช่นเดียวกันว่า ต้องการจะปล่อย เหมือนครั้งที่แล้ว หรือไม่ ครั้งที่แล้วนั้นเจตนาปล่อย
ใช่ใช่
เพราะเนี่ยนะครับ ไม่มีเหตุผลอย่างอื่นทุกคน ต่างก็รู้ว่านี่คือการให้ออกนอก เปิดแผ่นฟ้าให้แล้วก็ไป เอาเรื่องโอลิมปิกฤดูหนาว แต่ก็เห็นอยู่แล้วว่าปล่อยเนี่ย ก็เป็นอันตรายกับประเทศกันอยู่ มาครั้งนี้ถ้าอ้างว่ายอมแลกทุกอย่างเพื่อเอาตัวเข้ามาข้างในเนี่ย และก็มาสร้าง แต่ละเรื่องแต่ละราว เกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองเนี่ย และถ้าไม่มีใครมาหยุดยั้งการกระทำก็ปล่อยให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับ เป็นบ้านเมืองที่ไม่มีสภาพ นะครับสภาพบ้านแตกสาแหรกขาดหมด เพราะทุกเรื่อง ที่มีการคิดจะอ่านในการกระทำนั้น วันนี้หวยสองตัวสามตัวก็ทำแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับ เอาขึ้นมาบนดินเนี่ยแต่ว่า เรื่องเงินที่เป็นรายได้เนี่ย
เป็นเงิน
จะเป็นเหมือนตอนสองตัวสามตัวหรือเปล่า
ใช่ใช่
คือแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ คิดได้ยังไง นี่คือความน่ากลัวมากที่สุด และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนถ้าคิดอนาคต คิดถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย เอาลูกรุ่นลูกรุ่นหลานตัวเองด้วยก็ได้ กล้าที่จะคิดในเรื่องพันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องกรณีเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย คือถ้ายังปล่อยให้รอดอยู่ได้บ้านเมืองนี้ไม่เหลืออะไรนะ
ไม่เหลือ
ประชาชนก็พร้อมจะต้องเป็นคนโง่ เพราะว่ายอมรับว่าป่วยจริง
อืม
เสกุลเสรีพิสุทธิ์ไปพบก็เดินมาพบปลอ ไม่มีสภาพเหมือนการป่วย
อืม
เวชทะเบียน วันนี้โรงพยาบาลตำรวจยังไม่ ยังไม่ได้ส่งปปช คือกรณีการส่งให้หน่วยงานรัฐที่ตรวจสอบไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องเป็นความลับ ไอ้นู่นคือการเผยแพร่สื่อสาธารณะเนี่ยเป็นความลับ แต่ปัญหาก็คือว่าเวชทะเบียนอยู่ไหน ภาพถ่าย สองพัน นะครับหนึ่งร้อยหกสิบรูปกรมราชทัณฑ์ก็ยังไม่ส่งนะ แต่ไม่ได้หมายความว่า ไม่ส่งแล้วจะเอาผิดไม่ได้
อา ใช่ค่ะ
เรื่องราวอื่นๆนั้นกำลังเดินเข้ามา ลงล็อกทักล็อกเนี่ย ไม่เดือนเดือนหน้าก็เดือน นะครับเดือนพฤศจิกายนเหลวไหลที่สุดก็ไม่เกินธันวา นั่นเหลวไหลที่สุดแล้วนะ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดหนีวางแผนเนิ่นๆเพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย เราติดตามเรื่องสงคราม
อืม
เรื่องปัญหาความเดือดร้อนของชาติบ้านเมืองมากมาย พูดถึงความรับผิดชอบเรื่องคดีตากใบ ซึ่งเนี่ยนะครับ สำนึกนี่ต่ำมาก และที่สำคัญที่สุดให้ชุดปฏิบัติการนางแบกนายแบกชุด ไอ โอ ทั้งหลายเนี่ย อธิบายมีเนื้อหาลักษณะเหยียบย่ำคุณไม่เข้าใจว่าคนตาย บวกสูญหายเนี่ยแปดสิบห้าชีวิต และการปฏิบัติเนี่ยนะครับ ทุกคนต่างก็รู้ชัดเจน บ้างก็พยายามอธิบายก็จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว
อืม ใช่
ก็อยากจะบอกว่าไอ้คนที่พูดมึงอยากได้เงินเยียวยาแบบนี้บ้างไหม ขึ้นรถ จี เอ็ม ซี มัดไพร่หลังวางกองอะ ไอ้นี่ไม่นะครับไม่เข้าใจนะครับกับชีวิตของความเป็นมนุษย์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บาดแผลต่างๆอันเป็นสาเหตุมาจากนโยบายของทักษิณทั้งนั้นนะรัฐบาลทักษิณ ที่ผิดพลาดในการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเนี่ยครับในช่วงนั้นใหญ่เต็มที่ไง
อืม
ก็ลามไปสู่เนี่ยนะครับยกเลิกสอบตพตทสี่สิบสาม
โอ้นี่สำคัญมากเลย
หัวใจใหญ่เลย
ใช่หัวใจใหญ่เลย
นี่ผิดพลาดมาจากตรงนี้เลย ท้ายที่สุดนะครับเริ่มต้นในคดีปล้นปืน
อืม
นะครับด้วย ข้อความอันเป็นเท็จหมด ในการฟ้องร้องจำเลยเนี่ยครับในคดีนี้คนเดียวศาลก็ยกอ่ะ
อืม
ปืนมันละลายหายไป แต่ว่าวิธีคิดผิดหมดเลยทีนี้ ลามไปสู่ตากใบกรือเซะสะบ้าย้อยความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยี่สิบปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอมาวันนี้เนี่ยจากตัวเองเป็นสาเหตุ แล้วก็พยายามอธิบายเนี่ยนะครับของคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็พลโทพลเอกพิสารลาออกไปแล้วเนี่ย ผมนี่โดยส่วนตัวดีกันนะ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรละ มีอย่างนี้ได้ด้วย ต้นปฐมบทมาตั้งแต่รัฐบาลไทยรักไทย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีรวมกันเนี่ยนะครับหัวท้ายเนี่ยนายกเก้าคน แต่ถ้านายกคนแรกที่ไม่เริ่มการปฏิบัติเนี่ย คือทักษิณชินวัตรปัญหาก็ไม่เกิด
ใช่ใช่
ทีนี้พอความตายมันเกิดขึ้นเนี่ย สำนึกความรับผิดชอบเนี่ย มันเบาบางมาก ไม่ยี่ละ แต่ละความตายเพราะสงครามยาเสพติด สองพันห้าร้อย ศพ
อืม
กรือเซะก็ใครก็ทำอะไรไม่ได้ตากใบก็ทำอะไรก็ไม่ได้ทุกเรื่องนี้นะครับเราอยู่รัฐเนี่ยนะครับเอาความสำเร็จเรื่องประชานิยมกลบด้วยการ ใช้วิธีรุนแรงในการปราบปรามด้วยการฆ่า กันในแต่ละเหตุการณ์ ที่ผมบอกว่าเนี่ยนะครับสำนึกมันต่ำ เพราะเนี่ยนะครับคนเหล่านี้ไม่ได้ประเมินว่าห้าวันถัดจากนี้ไปเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นมาบ้าง กับภายใต้สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางและของโลกอยู่ในเวลานี้เนี่ย มันอันจะเป็นสาเหตุเข้ามาลุกลามในบ้านเมืองเราในเหตุการณ์นี้ แต่นี่ไม่หือไม่อือ สหายใหญ่ก็ยังชิวๆบางเวลาก็บอกไปดูน้ำท่วม
อืม
เห็นไหม คืออย่างไรก็ตามจนกระทั่งได้รับหนังสือลาออก จากพลเอกพิสารโอ้ดีใจยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มันอะไร ความนี่นะครับพูดให้คนเนี่ยครับญาติคนตายสบายใจหน่อยไม่ได้ไง พูดไม่เป็นน่ะ เพราะฉะนั้นคือคน ถามว่าพูดอะไรให้เห็นซึ่งความน้ำความเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่ใช่
และเนี่ยนะครับไอการจับเนี่ยนะครับผู้ต้องหาคดีปล้นปืนผิด ทำให้นายทนายสมชายถูกอุ้มฆ่าฟรี
ใช่
เพราะคดีนี้ศาลยกฟ้องที่ผมบอกไง เห็นไหมว่าความเสียหายมันมันมากที่สุดความเจ็บปวดทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดของคนคนเดียว และก็ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบอะไร พอเรื่องตากใบสมัยนั้นผบ.ทบ.ระบุชื่อพลเอกประวิตร
อืม
ทั้งที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบอะไร ความจริงเรื่องใหญ่มากกว่าความตายในขณะ คือหมายความว่าการแก้ไขปัญหาสถานการณ์เนี่ย ที่เกินความจำเป็น นำไปสู่ความตายที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น และมันเป็นบาดแผลไง แต่ละคนมีครอบครัว มีพี่ญาติพี่น้อง มีเพื่อนพ้อง มีคนที่ทนเนี่ยนะครับเห็นความอยุติธรรมไม่ว่าศาสนิกไหน ไม่ว่าจะเป็นอิสลามพุทธซิกคริสต์นะครับหรือว่าศาสนิกใดก็ตาม ทุกคนต่างก็เห็นว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แต่วันนั้นองคาพยพมันใหญ่ที่ผมเล่าฟังเมื่อวานสสสตูลนายธานินใจสมุทร เอาคลิปมาเปิดโดนแจกใบแดงเลยนะ เห็นช่วยกันปกปิด ต้องช่วยกันปกปิด เพราะฉะนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์นี้เนี่ย มันมีความละเอียดอ่อนมีความอ่อนไหวสูง แต่นี่เนี่ยนะครับท่วงทำนองเนี่ยไม่ยีระ และไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ตากใบเนี่ยนะครับสความสนใจน้อยมาก และที่สำคัญที่สุด เขากำลังจะก่อสงคราม ไอ้นี่ดันไปเสนอร่างพระราชบัญญัติขนส่งทางรางพศ.